สวัสดีครับพี่น้อง มาถึงหน้างานแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อีกมื้อนึงนะครับผม ครับผม เวทีของเขานะครับกำลังตัดติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ 80% แล้วนะครับ 80-90% แล้วนะครับผม นะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยก็ ส่วนหนึ่งก็มาแล้วนะครับ บรรยากาศงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปหา สาวปายนะครับ เบิ่งว่า นางจะอยู่หรือเปล่า นี่นะครับเต็นท์นะครับฮ้อนๆครับพี่น้อง นี่เต็นท์นะครับเดี๋ยวไปดูเต็นท์เปียวก่อน ไป เต็นท์นะครับ พี่เปานะครับ ร้อนมากครับทุกคนร้อนมากร้อนมาก <coughs> ไออีกแล้ว ทุกคนสิว่า เอาไอไม่หายเลยไม่กินยาหรอ กินแล้วนะครับ กินยาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ไอไม่หายสักทีนะครับ เฮล เฮลเฮล กินอย่าง
ส้มตำ
เอามือเคลื่อน ฮ้อน ออกจากพัดลมไม่ได้เลย ยุหันพัดลมสองตัวจอแบบเย็นฉ่ำ บรรยากาศนะครับ น้องๆนะครับ วันนี้เรามีการประชุมกัน แล้วก็ไหว้พระแล้วก็ประชุมนะครับ อยากไปดูสาวแหล่ เขาจะไปเลยสิ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
กินไหม
ไม่พี่กลัวพี่เจ็บท้อง ป้ากินแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ตะเกียบมา
ไม่หมายถึงแบบ ไม่มีข้าวมีอะไรกินเลยเหรอ
ไม่
พี่น้องกินตำบักหุ่งแบบเพียวๆ หัวตื่นจะขึ้นว่าเสือนแต่ อาบไปน้ำ อาบแล้ว สมหน้าแบบกินแล้วสิซื่นเนาะ ตำยังนี่หนู
ตำธรรมดานี่แหละ
เป็นตะเพชรให้
เผ็ด
เบิ้งกินมันจะแสบปะบุเอากินให้เบิ้งในคำนะ น้องหัวจะตื่นเลย เคยมีพัดลมเหรอ เคยอยู่ได้ยังไงเนี่ย
ก็ไม่ร้อนนะ
อุ้ยอย่าว่า พี่น้องมันบ่ฮ้อนพะนะ พอยางตายจอกเลย ปื้อเตาสักแต่ว่านี่หนู เตามาคือคนแต่พี่น้อง เตากับเจ้าของเตามาคือกันแต่เบิ้ง
เปื่อยแล้วเต่า
เรียกอันไหนเก่ากว่ากัน
โอ้ย
คือแต่ว่าตำบักหุ่งเธอหอมมากเลยเด้อ หอมมากครับ อุ้ยอุ้ย
มีข้าวอยู่
ไอ้บักครับ ไม่ได้แต่ว่าหอมแห้งเนาะอร่อยนะ
อร่อยเลย
ฮ้อนอ่ะคือ เบิ่งดูพี่มันนั่งแป๊บเดียว เหงื่อซิดแล้ว
เอาพัดลมไหมล่ะ
พี่น้องไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะ
อดเอา พี่น้องเบิ่ง ข่อยมานั่งข้าวเดียวข่อยแบบเหี่ยออกหรอ บริการหน่อยสิพี่ เออนี่บริการล่ะ
พัดลมพี่เอก
บริการหน่อยพี่ เอาเพียวดีมันเห็นหน้าซื้อกูแท้ นี่ บริการพัดลม หนึ่งปุก
พัดลมเขาเราใช้
เออ ดีมากไป ช่วยชีวิต สุดๆไปเลยนี่เรามีแฟนด้วยนะพี่ทุกคนพี่ๆเรามีแฟน แล้วนะนี่
มีอิเล็กโทรนด้วย
อุ้ยเมื่อกี้ของแท้แบบ เดินไปเอาแบบ เก้าอี้ของแท้แบบเลิศ มื่อนี้งอปลาใส่นอน
สาธุ
คิดว่าเพราะว่ามันเมื่อวานเราเล่นแล้วไง
ใช่เมื่อวานเราเล่นไปแล้ว ไม่ได้จำไป
แต่กับบ้านเนี่ย ไอไหมพี่ไอไม่หายสักทีว่ะ เธอที่กับไออยู่เศร้าเนาะ วันนี้ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
มาแล้ว บุรพา
ผู้ใด ปรากฏป่ะ
ตุ๊กตา เจเวอร์
อุ้ยเย็นมากเลยอ่ะโอเคมาก พี่น้อง ไม่เวอร์ นอนน้อยๆหนึ่งเว้ย เป็นง่วง
หนูนอนจนตื่น5 โมงก็ยังง่วง
นอนเยอะก็ง่วงนอนน้อยก็ง่วงร่างกายเราแบบมันแบบนี้เนาะมันทุกวันอ่ะ เมื่อกี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวมา ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่เปาพี่ฮอดดี้พี่แซม น้องตัน โอ้พอลมทอตาจะรับตัวตอนนี้ ขันเมื่อวานสิประชุมเดือนนอนหรอดินี่ ที่เหลือเราประชุมทุ่มหนึ่งไงจะนอนแล้วนี่
ใช่ไหมประชุมหนูนั่งหลับ
จริง
ง่วง
เออ ถ้าอย่างเป็นตะมวนแต่สูเขายังกินข้าวติ
เรากินแบบโดดเดี่ยวไง
มันพี่ก็ชอบกินคนเดียวนะพี่ไม่ชอบกินแบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ อิ่ม อ๋อกินให้เมิดแม่นัว
มันเผ็ดยังไม่หายเผ็ดเลย
กินกับข้าวไง เบิ้งซื้อมาเอากินบ่เมิด แล้วก็สิเจ็บท้องได้บ่เนี่ยมันเผ็ดอ่ะ ไม่แต่ว่าเจอร้านน้ำปั่นร้านหนึ่งมีวิปปิ้งครีมด้วยน่ากินมากเดี๋ยวดึกๆเดินไปกิน วิปปิ้งครีม น้ำปั่น
ร้านเดียวปะ
ได้มีร้านเดียวนั่นแหละ
ไปซื้อมาอยู่น้ำ อะไรวะน้ำผึ้งมะนาว
แต่กินละมุดปั่นไปแล้วอร่อย
เป็นไงน้ำมันปั่น
อีกร้านหนึ่งนะร้านผลไม้อร่อยมากไม่ได้กินนานมากก็เลยอยากกินไง
ชอบกินอะโวคาโดปั่น
มันหอมมากเลยนะ
เหรอ ไม่เคยกิน
กินแบบอร่อยอ่ะ ฉันว่าเธอกินบะเบิด วันนี้มายังไงเนี่ยไปกับใครทำไมบอกว่ามาเอง รถอะไร ไปกับพ่อกับแม่เหรอ รถ
แม่
แม่
หัวเราะทั้งวันเลยวัน
หัวเราะเหรอ
หัวเราะ
ตอนดึกมากคือเหนื่อยง่วง
เออเพลียเนาะ
เพลียตอนนี้ก็เพลียร่างกายเพลียมากทุกคนร่างกายตอนนี้ร่างกายพวกเราแบบกรอบมาก อีกยักเดือนละ3 เดือน เมษาพฤษภามิถุนา เขาก็จะสู้กันต่อไปนะพี่น้อง ก็จะให้
แป๊บเดียวก็จะปิดฤดูกาลแล้ว
ใช่
โอ้
ทุกคนเตรียมตัวนะครับวันที่ 29 มิถุนายนนะครับวันเกิดบอสโจกับวันแล้วก็วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้น้องกินข้าวก่อนนะครับก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย